ก็อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งแล้ว TM Monkey Channel นั่นแหละครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม นี่เลย ก็Pet Simulator X นั่นแหละครับ งั้น เข้าเกมกันเลยครับ โอเคก็ตอนนี้เราอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ อาจจะแหลกๆนิดนึง คงจะไม่นิดหรอก โอเคนะครับ ไปกันเลย ป่ะ คือที่ผมเอาไว้อยู่ที่หลังนี่ผมหาคนขายอยู่นะครับก็ เก็บมันนะ ก็รู้สึกว่าที่นี่มีคนเก่งอยู่ที่มีชื่อว่า ซัส โอเคไม่ต้องชื่อโอเค คนนี้นั่นเองครับ ผมจะไม่พูดชื่อนะ เพราะว่าเขาซัสเกิน โอเค ก็ ผมจะไปไหน แล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมาเล่นเกมนี้ทำไมด้วย ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ ผมจะมา พังไอ้กล่องอันนี้กัน Give me pet please. No เอายังไม่ทันบรา มันแตกซะแล้วนะครับ ผมยังไม่ทันนี้เลย อ่ะ ก็บูสแล้วก็ไปกันเลย ทีมนี่แบบ เต็มเปี่ยมมากนะเต็มเปี่ยมมาก ก็ รถช้าจัด โอเค งั้น ผม จะตัดดีไหม ผมว่า ไม่ต้องแม่งละ โอเค คลิปนี้ ผมจะมา ขายสัตว์ให้ได้ สัตว์ที่ไม่ใช่ด่านะ ไม่ใช่ด่านะ อันนี้สองตัวนี้ ผมจะมาขาย เดี๋ยวไม่ใช่สองตัว ไม่บรา สองตัวนี้ อ่ะ ผมจะขาย500 ล้าน ถ้าคลิปนี้ผมขายไม่ได้ ใครอยากเอาเนี่ย อันนี้มาเลย คอมเมนต์มาเลย ผมจะให้เลย โอเค พิมพ์ชื่อมาใต้คอมเมนต์ด้วย ถึงจะได้ไป add <coughs> แล้วก็จอยผมมา แล้วก็ เอาไปเลย คนนั้นคนแรก ไม่ขายละ คนที่พิมพ์มาคนแรก เอาไปเลย เอาไปเลยนะสองตัวนี้ให้ฟรีๆ ไม่สิ ไม่สองตัวนี้ เอาแค่ตัว404 Demon ก่อน คลิปนี้ใครพิมพ์มาคนแรก เอาไปเลยนะ เอาไปเลย ฟรีๆแต่ว่าต้องคนแรกนะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมีคนดูเยอะไหมด้วย โอ้ย เฮ้ย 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 ขอ โอเค มันน่าจะหมดแล้วแหละ ผมคิดว่านะ ถ่ายอันนี้เอาดูตั้งปก <coughs> โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลย แหลกจัด ถ้าผมขายไม่ได้ ใครที่ก็ตามที่พิมพ์ ช่องแชท บวกกับ ID hashtag ไม่ใช่ ID ดิ ชื่อเฉยๆ ชื่อเฉยๆ hashtag ชื่อ ใน Roblox แล้วก็ส่งมาเลย แล้วผมก็จะไป add แล้วผมก็จะ ให้เขาจอยเข้ามาแล้วก็ มาเอาอันนี้ไปเลย นะ ตัวนี้ ฟรีๆเลย คนที่พิมพ์มาคนแรก อย่าลืมนะ รีบๆพิมพ์มา จะได้แบบ ฟรีๆเลย กิจกรรมแจกเด็กนะ วัด เจ้าเหรอ จะขายเหรอ จะเอาเหรอ500 ล้านมา ไม่ ไม่ What the เป็นเทอร์โบไปเลย Sell this pet for 500M นี่อะไรเนี่ย ปลา Attack on Titan ไม่เดี๋ยวลิขสิทธิ์อีก อย่าเปิดเลย What โอเค อันนี้พวกเราหนีดีกว่า YouTube อย่าแบนผม นี่ Sell this pet for 5เดี๋ยว ผมว่านะ เพื่อนผมน่าจะมาดูคนแรก แล้วก็จะมาเอาวันนี้ไป ซึ่งอันนี้ผมไม่ให้เพื่อนนะ เอาแบบคนดูนะ ไม่ให้เพื่อนนะ โอเค สำหรับเพื่อนก็เสียใจด้วย โอเค ไม่หรอกแต่ถ้าเพื่อนคนไหนแบบติดตามแล้วอ่ะติดตามแล้ว กดไลค์แล้ว ก็จะได้ไปแบบฟรีฟรี easy นะ ตัวเดียวตัวนี้ เอาไปเลย royalty ด้วยนะ royalty ด้วย เดี๋ยวก่อนขอไปดูในตู้นี้แป๊บ ไหนวะ นี่ได้ละ สองตัวนี้ เคลมมาเลย สองตัวนี้ก็เอามาขายด้วยเลยละมั้ง royalty นี่ royalty อันนี้ Super Team Walk อันนี้ตัวอะไรไม่มี skill เหรออ๋อ ไม่อันนี้ ไม่มี skill เหรอ อันนี้ rainbow coin ก็ดีอยู่ เดี๋ยวขายดีไหม มันผมไม่อยากขายเลยอะมันดูเหมือนมันเป็นตัวที่มันแบบ งั้น sell เลยละกัน แล้วก็อันนี้คลิปต่อไปถ้าใครพิมพ์มาคนแรก ให้ไปเลยฟรีๆล้อเล่นไม่ฟรี100 ล้านนะจ๊ะ100 ล้านบาทแต่ถ้าจะขายเหรอ Sell this pet for 1 billion 1 billion ไปเลย <laughs> ใครจะกล้าขายวะ อยากมีอ่ะแต่ไม่ได้เติมอ่ะนะ ผมไม่มีอันไหนเลยอ่ะ คือจริงๆอ่ะ ควรจะมีอันนี้แต่ว่า ผมไม่ได้ทำขี้เกียจ ก็เลย ไม่ได้ไป ไม่ลืม จะร้องเพลงอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าหัวลิขสิทธิ์นะผมไม่รู้ว่าเพลงอะไรมันติดลิขสิทธิ์บ้างเพราะว่า ผมเพิ่ง9 ขวบเองแล้วก็อยากทำ YouTube นะก็เลยมาทำ จริงปีนี้9ขึ้น10แล้วแหละ What stack cat cat โอเคพวกเรามา ขายตัวเดิมกันต่อเหมือนจะไม่มีใครซื้อ ขายคนไทยก่อน ขายตัวครับ แค่กี่ดี ก็500 ล้านดิ เดี๋ยว ไม่ แค่500 ล้าน ครับ อย่าลืม copy มันจะได้แบบสแปมได้เราเล่นไม่สแปมหรอกเดี๋ยวโดน report มันแหลกอะเอาอันนี้ก่อน ถ้าผมไม่อันนี้นะ ถ้าผมไม่ได้อัดเนี่ยมันจะโคตรลื่น นะ ก็ไม่ได้ลื่นขนาดนั้นอะ ขายตัว ครับแค่500 ล้านครับ500 ล้านนะ500 ล้านนะ Please donate me 50 ล้าน My pet is scam โอเค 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 Wait wait a bit wait a bit เดี๋ยวก่อน ขอไปถอนมาก่อน20 ล้าน ไม่เป็นไรหรอก เสียนิดหน่อย ไม่เป็นไร มันก็ไม่นิดหน่อยอะ แต่ก็ถือว่าแจกเด็กแล้วกันนะI just wanna tell you not again ร้อยพันหมื่นแสนล้าน เอ๊ะ เดี๋ยวเมื่อกี้เผลอพูดอะไรไป โอเค เดี๋ยวนี่คลิปนี้กี่นาทีแล้ว <gasps> 10 นาทีแล้ว คลิปนี้ขอ15 นาทีนะครับ อยู่ไหนวะ มันชื่ออะไรอ่ะ มันชื่ออะไร เซต ใช่ปะมันชื่อเซตปะ ไหนวะ ใช่ไหม ใช่ โอเค หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้าน โอเค50 ล้านอ้าวเดี๋ยว หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้าน นี่แล้วก็ คลิป อ่ะเอาโอเคเอาไปเลย ถึงจะโดนสแกมก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่สนใจอยู่แล้ว ไม่ได้เล่นเกมนี้เยอะอยู่แล้วนะ แย่ แย่ I just wanna tell you not again แล้วมันก็ What What Wait โอเค ผมโดนสแกมแล้ว Hey you got my 50M you got my 50M you already scam me you already scam I just wanna tell you not again Scam me. You scam me. หาเรื่องให้ report เดี๋ยวเราไปไหนแล้ววะ ก็บอกจะซื้อไม่ใช่ อ้าวหาย เอ้ย I sell that for 700 ล้านแล้วกัน I sell that for 700 ล้าน ตาตาตาระตาตาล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 าหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ Hey, you guys เซเปอร์ใช่ไหม เซฟ นี่ เอ้า แล้วมันไม่ให้เทรดเนี่ยนะ ช่างเหอะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ ขายไม่ออก เสียไป 20 ล้านฟรีๆ ไม่หรอกจริงๆ มันก็ 50 ล้านนะ สำหรับใครที่อยากได้ตรงนี้ รีบๆคอมเมนต์ คลิปนี้จะลงวันเสาร์ รีบๆนะจ๊ะ ใครอยากได้นี่ เอาไปเลยฟรีๆ ล้อเล่นไม่ฟรีหรอก 1 ล้าน What Rainbow 404 Rainbow 404เหรอ อ๋อ ไม่เอา เอ๊ะหรือว่าเอาดี ผมจะเอาดีไหม ไม่เอาดีกว่านะ เดี๋ยวเสียไปเยอะแล้วนะเสียไปเยอะแล้วก็ สำหรับวันนี้ ใครอยากได้ ตัว 404 Demon Dark Matter พิมพ์มาในช่องแชทแฮชแท็กชื่อมาด้วย จะได้ไปเลย ตัวนี้ ฟรีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ